ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกสวัสดีค่ะ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวรวิวรรณวงศ์มณี ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน 2567 ดังนี้ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกและครูสกรตำบลหนองสะเดาร่วมเป็นวิทยากรโครงการกิจกรรม หนูน้อยเรียนรู้คณิตและภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัยให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์และเหมาะสมกับวัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้งานระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการห้องสมุดประชาชนในรูปแบบออนไลน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ให้การต้อนรับนายวราวุธ พยัคฆพงศ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลางและคณะเพื่อนิเทศติดตามผลการดำเนินงานรวมถึงให้ข้อเสนอแนะกับบรรณารักษ์และผู้ปฏิบัติงานในห้องสมุดได้ปฏิบัติงานเป็นไปตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ให้การต้อนรับนายภูริพัฒน์ศรีแจ่มรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมคณะในการนิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน 2567 งานนโยบายและงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ตำแหน่งครูอาสาสมัคร ครูกศน.ตำบล เจ้าพนักงานธุรการและบรรณารักษ์ โดยมีนางชิชนกกังแฮผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออู่ทองเป็นประธานและมีนางสาวลัดดาวันศรีจันทร์ครูรักษาการผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช นางสาวลวิวรรณวงศ์มณีครูชำนาญการรักษาการผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสามชุกและนางสาวเฉลิมวรรณสว่างศรีครูร่วมเป็นคณะกรรมการการประเมินในครั้งนี้ณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกเข้าร่วมการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอสามชุกครั้งที่ 9 2567 ณ ห้องประชุมอำเภอสามชุก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก เข้าร่วมงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือปีงบประมาณ 2567 ณ หอประชุมอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาเรียนดีมีความสุข ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานจ้างเหมาบริการครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการและนักจัดการงานทั่วไป ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก เข้าร่วมโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn จัดโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ณ บริเวณวัดพระธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก เข้าร่วมโครงการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชน จังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ วัดหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกขอบคุณค่ะ